นะคะเราจะเจอกันอีกแล้วค่ะคุณขาสำหรับนะคะคลิปนี้ค่ะภูมิใจนำเสนอนะคะในรอบที่แล้วพี่บีทำงานนะคะเกาหลีนะคะออกไปนะคะมีผลตอบรับได้นะคะดีมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่บีเลยนะคะจัดให้ทีเดียวเลยนะคะลายผ้าเหมือนกันลายผ้านะคะแบบเดียวกันแต่มีไซส์ค่ะนะคะสามารถดูไซส์หน้าจอได้เลยค่ะคุณลูกค้าแจ้งแอดมินนะคะ ep.15 นะคะเสื้อเกาหลีค่ะนะคะรหัสสินค้าเบอร์15ค่ะกับราคา235 บาทดูด้านนี้ได้เลยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้อุ้ยตรงนี้นะคะอกค่ะนะคะจะมีตั้งแต่ไซส์นะคะ23นะคะ25แล้วก็27จะเปลี่ยนต่างกันที่ไซส์ใครใส่อก42ได้แจ้งแอดมินว่านะคะ23ค่ะใครใส่ไซส์อกนะคะ44หรือ45นิ้วแจ้งแอดมินเลยค่ะว่าขอนะคะเบอร์นะคะ25ค่ะหรือใครใส่ได้นะคะอกนะคะ48นิ้วนะคะแจ้งแอดมินว่าขอเบอร์นะคะ27ค่ะ นะคะ23 25และ27จัดให้ครบไซส์ใครชื่นชอบสีอะไรสีไหนนะคะแจ้งกันได้เลยเราจะมีค่ะสีเขียวค่ะเราจะมีนะคะสีส้มนะคะคุณลูกค้าค่ะและตัวที่ใส่เรียกนะคะสีนะคะอิฐค่ะ เขียวส้มอิฐ สวยๆกันเลยนะคะ3สีด้วยกันนะคะคุณลูกค้าค่ะ จัดมากันได้เลยนะคะกับงานผ้าโคเรียงานผ้าเกาหลีงานผ้าตัวนี้เป็นนะคะดิ้นทองเด้อ งานผ้านะคะดิ้นทองนะคะคุณลูกค้าค่ะ นี่งานดิ้นทองค่ะใครสนใจใครชื่นชอบสีไหนสีอะไรนะคะจับจองกันมาได้เลยสำหรับ detail นะคะรุ่นนี้ค่ะนะคะภูมิใจนำเสนอมากรุ่นนี้นะคะและค่ะช่องทางการติดต่อเรานะคะคุณลูกค้าค่ะลิงก์ LINE add อยู่ข้างล่างนะคะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะคุณคะพี่แจ็คจะฝากนะคะลิงก์ LINE add ไว้ในคลิปคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะชื่นชอบนะคะแบบไหนนะคะลวดลายยังไงแจ้งกันมาหรือคุณลูกค้าท่านไหนอยากให้พี่บีนะคะทำนะคะแบบไหนออกมาให้หรืออยากให้นะคะเอารุ่นไหนนะคะมานะคะเสิร์ฟคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่บีเข้าไปอ่านนะคะแล้วก็จะนะคะนำนะคะข้อมูลเหล่านั้นมาเติมมาเพิ่มให้กับคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะจ๊ะ